สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงเจาะลึกกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดู 1 ปีแรกของพรรคประชาชนกัน
ค่ะ
คือพรรคนี้จริงๆ ก็ไม่ได้เริ่มจากศูนย์เลยนะครับ เหมือนเป็นการรีแบรนด์พรรคก้าวไกลเดิม หลังถูกยุบไปเมื่อ 9 สิงหา 67
ใช่ค่ะ รับช่วงต่อมาหมดเลย ทั้งสส143 คน อุดมการณ์เดิม ฐานเสียงเดิม แล้วก็มีคำขวัญใหม่ โดยประชาชนเพื่อประชาชน
ครับผม แล้วจุดที่เราจะโฟกัสกันวันนี้คือ ความขัดแย้งที่น่าสนใจมาก
อืม ใช่ค่ะ คือมันเห็นชัดตลอดปีเลยนะ คือพรรคเนี่ยเขาจะเก่งมากเรื่องการสร้างกระแส การระดมมวลชนกำหนดวาระทางการเมืองนี่ทำได้ดี เป็นฝ่ายค้านที่ค่อนข้างดุดันเลยทีเดียว
ๆ ครับ
แต่ในทางกลับกัน พอดูเรื่องอำนาจจริง ๆ แบบว่าอำนาจในการผลักดันกฎหมายให้ผ่านสภาเนี่ย หรือว่าการเจาะฐานการเมืองท้องถิ่นดูเหมือนจะยังทำได้น้อยมาก อันนี้คือแก่นที่เราจะมาคุยกันวันนี้ค่ะ
อ๋อ น่าสนใจครับ เหมือนมีพลังเสียงดัง แต่พลังในการสร้างการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ในเชิงระบบในเชิงสถาบันอาจจะยังไม่เยอะเท่า
ที่เรียกว่ากิจกรรมเชิงนิติบัญญัติเป็นเครื่องมือหลักเลยค่ะ
กิจกรรมเชิงนิติบัญญัติ
ใช่ คือเน้นเสนอญัตติเสนอร่างกฎหมายเยอะๆเลยค่ะ มีข้อมูลว่าน่าจะเกือบ100ฉบับนะ ในปีเดียว เยอะมาก แต่เป้าหมายหลักจริง ๆ อาจจะไม่ใช่เพื่อให้มันผ่านสภาได้สำเร็จนะคะ แต่เหมือนกับว่าใช้การเสนอเนี่ยแหละในการจุดประเด็น สร้างข่าว กดดันรัฐบาล
อ๋อ เหมือนใช้สภาเป็นเวทีสื่อสารนโยบายไปในตัว
ใช่เลยค่ะ อย่างแคมเปญกฎหมาย 7 ชุด อันนั้นก็ชัดเจน คือทำให้เรื่องนโยบายที่มันซับซ้อน ดูเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย
เข้าใจแล้วครับ ก็คือสู้ในเชิงความคิด สู้ในเชิงการเล่าเรื่องให้สังคมสนใจ แม้จะรู้ว่าสุดท้ายในเกมกฎหมายอาจจะแพ้
ใช่ค่ะ เป็นการชนะสงครามการเล่าเรื่อง แม้จะแพ้ทางนิติบัญญัติก็ตาม
แล้วผลลัพธ์จริง ๆ เป็นยังไงครับ ที่ว่าแพ้ทางนิติบัญญัติ
ก็ตามนั้นเลยค่ะ กฎหมายที่ผ่านจริง ๆ มีน้อยมาก น่าจะแค่ประมาณ 5 ฉบับ
แค่ 5 ฉบับเองจากเกือบร้อย
ค่ะ ที่เด่นๆหน่อยก็มีกฎหมายอากาศสะอาด หรือกฎหมาย PRTR ที่ให้โรงงานต้องรายงานการปล่อยมลพิษ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญ แต่ว่าร่างใหญ่ ๆ ที่พรรคพยายามผลักดันหนักๆ อย่างเช่น การยกเลิกเกณฑ์ทหาร อันนี้ก็ถูกนายกตีตกไปเลยนะคะ โดยอ้างว่าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงิน
อ๋อ ครับ
ส่วนร่างนิรโทษกรรมที่พรรคเสนอแบบรวมคดีมาตรา 112 เข้าไปด้วย อันนี้ก็ถูกสภาคว่ำไปขัดลอยเลยค่ะ 319 ต่อ 147 เสียง
หูคะแนนห่างมาก แสดงว่าประเด็นนี้ยังเป็นเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากๆ
ชัดเจนมากค่ะ
นอกจากเกมเรื่องกฎหมายแล้วการตรวจสอบรัฐบาลก็ดูเป็นอีกบทบาทที่เด่นมากๆเลย โดยเฉพาะศึกซักฟอกเมื่อมีนา 68
ใช่ค่ะ อันนั้นคือพุ่งเป้าไปที่ตัวนายกไพฑรชินวัตรคนเดียวเลยนะคะ
คนเดียวเลย
ค่ะ ใช้เวลาไปเยอะมาก น่าจะ 37 ชั่วโมง เป้าหลักก็คือโจมตีความชอบธรรมของผู้นำรัฐบาลเต็มที่ ประเด็นหลักๆ ก็มีตั้งแต่เรื่องภาวะผู้นำว่าอาจจะถูกครอบงำหรือเปล่า
อืม
เรื่องจริยธรรมอย่างกรณีตั๋ว PN ที่คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรออกมาอภิปรายค่อนข้างดุเดือด เกี่ยวกับเรื่องการใช้ตั๋วสัญญาใช้เงินหรือ PN ที่อาจจะเข้าข่ายเลี่ยงภาษีไปกว่า 218 ล้านบาท
ครับ ประเด็นนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ช่วงนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องความล้มเหลวทางเศรษฐกิจที่ทางคุณสิริกัญญาตันสกุลออกมาชี้ให้เห็นภาพรวม หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ อย่างปลาหมอคางดำระบาด หรือที่นายกถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก ก็ยังถูกหยิบมาตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพรัฐบาลเลยค่ะ
เหมือนกับว่าใช้ทุกเวทีที่มีเลยทั้งอภิปรายใหญ่ กระทู้ถามสด แล้วพอในสภาใหญ่เหมือนโดนบล็อกหรือไปต่อยาก เขาทำไงต่อครับ
เขาก็จะหันไปใช้เวทีในชั้นคณะกรรมาธิการหรือกมธแทนค่ะ เหมือนเป็นแนวรบย่อย
อ๋อ ใช้กมธ.
ๆ ใช่ค่ะ หรือการที่สสใช้กมธอย่างกิจการเด็กอะลงพื้นที่ไปตรวจสอบปัญหาอย่างเคส สถานสงเคราะห์อะไรแบบนี้ทันที ก็เป็นการใช้กลไกนี้ขับเคลื่อนประเด็นเมื่อช่องทางหลักอาจจะถูกจำกัดนะคะ
โอเคครับ เห็นภาพการต่อสู้ในสภาชัดเจนเลย ทั้งเกมรุกเรื่องกฎหมาย ทั้งการตรวจสอบ ทีนี้มาดูอีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือเรื่องการสร้างพรรคสร้างองค์กร ตรงนี้เหมือนจะเป็นจุดแข็งของเขาเลยนะครับ
ด้านองค์กรนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยค่ะ ตัวเลขสมาชิกพรรคคือเติบโตเร็วมาก ทะลุเป้าแสนคนไปแล้วนะคะ
แสนคน
ค่ะ ตัวเลขล่าสุดที่ยืนยันคือ 104,235 คน แล้วส่วนใหญ่ก็พึ่งพาเงินบริจาคจากคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ได้มา 45 ล้านกว่าบาท เน้นเรื่องความโปร่งใส แล้วก็มีกิจกรรมต่อเนื่องเลยอย่างแมวส้มสัญจร หรือล่าสุดก็เห็นว่าเตรียมจัดงานครบรอบ1ปีรีชาร์จประชาชน เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมตลอด
โครงสร้างพรรคเขาก็น่าสนใจนะครับ ดูพยายามสร้างให้มันยั่งยืน มีกรรมการสาขาจังหวัดที่สมาชิกเลือกตั้งกันเอง มีเครือข่ายตามประเด็นต่างๆ เช่น เครือข่ายแรงงาน
ใช่ค่ะ เหมือนตั้งใจจะสร้างให้เป็นพรรคเชิงสถาบันที่มันทนทานหน่อย แม้ว่าผู้นำอาจจะถูกตัดสิทธิ์ หรือพรรคอาจจะโดนยุบอีกครั้งในอนาคต ก็ยังไปต่อได้
นั่นคือเป้าหมายเขาเลย แต่มันก็มีจุดอ่อนใหญ่เหมือนกันที่เผยออกมาในปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จุดอ่อนที่ชัดเจนมากคือสนามเลือกตั้งท้องถิ่น
อ๋อ ท้องถิ่น
ค่ะพรรคแพ้การเลือกตั้งนายกอบจเกือบทุกสนามเลย ทั้งที่อุดรอุบล เชียงใหม่ หรือระยอง คือมันสะท้อนช่องว่างที่ใหญ่มากๆ ระหว่างความนิยมในระดับชาติ กับการที่จะเอาชนะการเมืองท้องถิ่นจริง ๆ ซึ่งมันยังถูกควบคุมโดยเครือข่ายบ้านใหญ่ ระบบอุปถัมภ์ที่มันฝังรากลึกอยู่
อ้าว เป็นอย่างนั้นไป แล้วมีที่ไหนที่เขาชนะบ้างไหมครับ
มีแค่ที่เดียวค่ะ คือที่ลำพูน ที่คุณวีระเดชผู้พิสิทธิ์ชนะเลือกตั้งนายกอบจมาได้
อ๋อลำพูน
ค่ะทำให้ลำพูนโมเดลนี่กลายเป็นเหมือนห้องทดลองสำคัญของพรรคไปเลย ว่าจะสามารถบริหารจัดการจริงในพื้นที่ได้ไหม ล่าสุดก็เห็นมีการแถลงนโยบาย 8 ด้านไปแล้วด้วย ก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปยาวๆค่ะ
ชัดเจนเลยครับ มีทั้งความสำเร็จเรื่องสร้างองค์กร แต่ก็มีความท้าทายใหญ่เรื่องการเมืองท้องถิ่น แล้วในมุมมองของคนที่เป็นเหมือนผู้ก่อตั้งความคิดอย่างคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เขามองภาพรวมกับอนาคตยังไงบ้างครับ
จากบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะคะ คุณธนาธรก็ยังมองว่า 7 ปีที่ผ่านมาในการเมืองเนี่ย มันคุ้มค่า เพราะเขามองว่ามันสามารถเปลี่ยนวิธีคิดของสังคมไปได้เยอะ แม้จะยังคงเตือนเรื่องอำนาจนอกระบบอยู่
ครับ
แล้วก็ยังแสดงความหวังนะคะว่าอยากจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวให้ได้ คือ 250 ที่นั่งในอนาคต แต่ถ้าสมมติว่าต้องร่วมรัฐบาลจริง ๆ เงื่อนไขสำคัญก็คือพรรคร่วมต้องยอมรับนโยบายหลักของพรรคประชาชนให้ได้
เข้าใจครับ สรุปแล้ว 1 ปีของพรรคประชาชน ที่เราเจาะลึกกันวันนี้ ก็คือภาพของการต่อสู้ในสองสมรภูมิที่ชัดเจนมากๆ คือประสบความสำเร็จสูงเลยในการสร้างกระแส ระดมมวลชนกำหนดวาระระดับชาติ อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นอำนาจอ่อนเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ทางการเมือง
การเมืองท้องถิ่น
ใช่ค่ะ เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลย การสร้างฐานความคิดกับการสร้างฐานอำนาจทางการเมืองจริง ๆ เนี่ย มันมีพลวัตที่ต่างกันมาก
ตรงนี้น่าสนใจมากครับ งั้นคำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับการเจาะลึกครั้งนี้ก็น่าจะเป็น เมื่อพรรคประชาชนแสดงให้เห็นแล้วว่า เขาสร้างองค์กรได้ยืดหยุ่น ระดมการสนับสนุนได้น่าทึ่งมาก แต่กลับต้องเจอความยากลำบากอย่างยิ่ง ในการเจาะฐานอำนาจท้องถิ่นที่มันฝังรากลึกขนาดนั้น อะไรคือกลยุทธ์ใหม่ๆ ที่พรรคซึ่งขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์แบบนี้จำเป็นต้องคิดค้นขึ้นมา เพื่อจะเชื่อมโยงความนิยมระดับชาติที่มันมหาศาลเนี่ย ให้กลายเป็นอำนาจทางการเมืองที่แท้จริง แล้วก็ยั่งยืนในระดับพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ